สวัสดีค่ะคุณแม่
แม่ครับนี่ดาวลูกสะใภ้แม่
ดาวอ่ะยินดีดูแลแม่ตลอดเวลานะคะไม่ต้องเกรงใจดาวเลยนะคะ
ก็น่ารักแบบนี้แหละครับ
จะกินไม่กินฮะ ทำมาให้กินแล้วเนี่ยกินเข้าไป บอกให้กินไงจะกินดีๆไม่กินกินเข้าไปกินเข้าไปจะกินไม่กินฮะกิน บอกให้กินข้าวเลย
เวลาที่แม่พี่ไม่อยู่เนี่ยพี่ต้องรบกวนดาวนิดนึงนะดูแลแม่พี่ด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ้า แม่พี่ก็เหมือนแม่ดาวดาวอะเต็มใจค่ะ ดาวก็รักแม่พี่เหมือนกันนะ
ทำดีทำชั่วผลกรรมตามทันในชาตินี้ และชาติต่อไป
แต่ครั้งหน้ามึงไม่เข้าห้องน้ำนะกูเอามึงหนักกว่านี้แน่มึงจำเอาไว้ด้วยเฮ้ยมึงควรยังไงฮะฮะมึงควรยังไงฮะฮะ มึงคิดว่าหนีกูพ้นไหมฮะฮะฮะ หนีกูพ้น ฮะมึงคิดว่าหนีกูพ้นฮะ หนีกูพ้นไหมฮะฮะ แล้วถ้ามึงทำให้พี่เดชนั้นรู้ว่ากูทำอะไรกับมึงนะกูฆ่ามึงแน่ กูไม่เอามึงไว้หรอกมึงจำไว้
คุณทำกับแม่ผมอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ทำชั่วผลกรรมตามทันในชาตินี้
นี่แม่ผมนะ
และชาติ
นี่น้ำร้อนนะดาว ถ้าดาวยังไม่ไปอีกอ่ะ อย่าคิดว่าพี่ไม่กล้านะพี่สาดเอาเลยนะ
ดาวยอมให้พี่สาด พี่จะได้รู้ว่าดาวรักพี่
แต่พี่ไม่ได้รักดาวแล้วอ่ะ
ในชาตินี้ และชาติต่อไป
แกมายุ่งอะไรด้วยล่ะ
จะไปไหนมันนั่งตัวสั่นอยู่นี่
ฉันจะนั่งคนเดียวมันก็เรื่องของฉันแกจะไปไหนก็ไปเลยไป
หาเรื่องอะไรจ๊ะ
ไปเลยไปไม่ต้องมายุ่ง
จะหอบเสื้อผ้าจะไปอยู่ไหนเนี่ย พี่ว่านะ
พวกเรือไปเลยไปไม่ต้องมายุ่งไป
อยู่นี่ว่า
สิ่งไหน
ต้องอย่างนี้
ผลกรรม ตามทันในชาตินี้
ลองดิลองดิ
ชาติต่อไป ทำดีทำชั่วผลกรรมตามทันในชาตินี้ และชา ต่อไป ได้สิ่งนั้น